จัดชุดอะไหล่สำหรับประกอบมอเตอร์ไซค์สามล้อเพื่อการเกษตรนะคะ ชุดนี้จะส่งลูกค้าจังหวัดสงขลานะคะ ลูกค้าจัดไปแบบครบชุดนะคะ งบไม่เกิน สองหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ลูกค้าจะได้ไปทั้งแต่ชุดเพลานะคะ ชุดล้อ ชุดเกียร์ฝาก ชุดแหนบ แล้วก็ชุดเบรกอเนกประสงค์นะคะ ตัวแรกนะคะ ลูกค้าจัดไปเป็นยางเบอร์ ยี่สิบสามคูณสิบจุดห้า ขอบ สิบสอง นะคะ ลูกค้าจัดไปคู่กันกับกระทะผ่าขอบ สิบสอง หน้ากว้าง เจ็ด นิ้วนะคะ เดี๋ยวทางร้านส่งตามให้นะคะ ตัวกระทะนะคะ แล้วก็ถัดมาทางด้านนี้นะคะ จะเป็นชุดเบรกอเนกประสงค์นะคะ ลูกค้าได้ครบเลยนะคะ ตั้งแต่ตัวแม่ปั๊ม แป๊บเบรก สามทางเบรกนะคะ สายอ่อนเบรก ขายึดแม่ปั๊มนะคะ ตัวขาเหยียบนะคะ ครบชุดแบบนี้นะคะ ด้านนี้นะคะจะเป็นแหนบเก่าญี่ปุ่นแบบสี่ชั้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ระยะความยาวของแหนบนะคะ อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตรนะคะ ส่วนควบของแหนบทางร้านจัดไปให้ครบชุดนะคะ ลูกยางหูแหนบ รองเต้าแหนบ แป้นรัดแหนบ สาแหลก ตรงเตง ตุ๊กตาด้านหลัง ตุ๊กตาด้านหน้านะคะ ด้านนี้เป็นโชคใหม่นะคะ มือหนึ่งนะคะ หนึ่งคู่ค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวเกียร์ฝากนะคะ พร้อมสโลหน้าเพลานะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นส่วนเสริมนะคะ ยอย แล้วก็บูไซส์ยี่สิบ มิลนะคะ ตัวเกียร์ฝากลูกค้าจัดไปเป็นแบบรูแกนสเตอร์ สิบเจ็ด มิลลิเมตรนะคะ ตัวสโลหน้าเพลาจัดไปแบบเหล็กหล่อนะคะ ทางร้านจัดชุดคันโยกไปให้ครบชุดนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นเพลาท้ายไดฮัทสุ S สองร้อย นะคะ ความกว้างของเพลารุ่นนี้นะคะ วัดจากด้านหลังแผงเบรกด้านนี้ไปจนถึงหนึ่งด้านค่ะ จะกว้างอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ ตัวแป้นฝั่งเพลาทางร้านขันน็อตยึดติดไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจะส่งทางร้านจะถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายออกจนหมดก่อน ลูกค้าอย่าลืมเติมน้ำมันเฟืองท้ายประมาณหนึ่งลิตรก่อนใช้งานนะคะสำหรับเพลาเส้นนี้มีสายเบรกมือติดมาด้วยนะคะ ทางร้านก็มัดยึดติดไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ที่เสื้อเพลานะคะ เขาก็จะมีเป็นแป๊บเบรกอย่างนี้นะคะ แป๊บเบรกเหล็กนะคะ ติดมาจากเก่าญี่ปุ่นนะคะ ลูกค้าสามารถไปเดินเบรกระบบน้ำมันนะคะ เข้ากับชุดเบรกอเนกประสงค์ที่ทางร้านจัดไปให้ได้เลยนะคะ เราหมุนให้ดูการทำงานของลูกเฟืองนะคะ ลูกเฟืองสามารถทำงานได้ปกติไม่มีติดขัดนะคะ ระยะห่างรูน็อตของเพลารุ่นนี้เป็นแบบสี่รูหนึ่งร้อยนะคะ ด้านในดุมเบรกทั้งสองด้านนะคะ จะมีผ้าเบรกและแม่ปั๊มเบรกตามสภาพกับญี่ปุ่นติดไปให้นะคะ ลูกค้าสามารถไปเดินเบรกนะคะ เติมน้ำมันเบรกไล่ลมนะคะ ใช้งานได้เลยนะคะ จัดไปครบชุดแบบนี้นะคะ ได้ไปครบๆแบบนี้นะคะ งบไม่เกิน สองหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากได้แบบนี้เหมือนกันนะคะ สามารถทักแชททางร้านได้เลยนะคะ นี้ไม่เสียตังค์แล้ว